เดี๋ยวลดให้ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ เหมือนกันนะ มองหน้ากัน อะไรจ้า
อันนี้เส้นละร้อย แต่ความยาวเท่าเดิมนะคะ
โอเคไหมอ่ะ ถ้าเราหูเชื่อโอเคนะ
ค่ะเอาไป
ในช่วงโรงเรียนใกล้เปิดนี้ประชาชนมาเลือกซื้อสินค้าเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็มีเริ่มคนมาซื้อสินค้านักเรียนเพิ่มขึ้นแล้วฮะถ้าเมื่อก่อนนี่จะเงียบมาก แต่ตอนนี้พอใกล้เปิดเทอมคนก็มาซื้อกันแล้วตอนนี้
ประชาชนยังซื้อจำนวนเท่าเดิมไหมครับในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ครับ
จำนวนน้อยลงครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะประหยัดนะฮะ
ประหยัดลงใช่ไหมครับ
ประหยัดลงนะผม
เออส่วนส่วนส่วนมากประชาชนจะ จะจะซื้อชุดนักเรียนในราคาสูงหรือว่าราคาต่ำลงเลยครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ใช้ตาที่ของเราจะใช้ตาสมอเป็นหลักเนี่ย
ครับ
ลูกค้าจะซื้อตาสมอมากกว่า เพราะว่าตาสมอเนี่ยมันราคาจะสูงกว่ายี่ห้ออื่นก็จริง แต่มันทนใช้ได้สามปีก็ยังใช้ได้ ถ้าพับแล้วก็ให้คนอื่นเขายังเอา เพราะว่ามันทน แม้ว่าราคาจริงๆเนี่ยต่อตัวครั้งแรกมันจะแพงกว่าเขา แต่ว่าระยะยาวเนี่ยมันคุ้มกว่ากัน เพราะว่าสามปียังใช้ได้เลย นะฮะถ้าไม่คับนะ แล้วก็ยังพอเสร็จแล้วว่า ยังให้คนอื่นไปอีกแบบให้เพื่อนให้ข้างบ้านเขายังเอาเลย ให้ใช้มาสามปีแล้วเพราะมันยังดีเหมือนเดิม
ครับ